นี่แม่นางข้าหลวงแม่นางข้าหลวงว่าแปลกไหมหนาแฮอยู่ดีๆม้าทองของหญิงน่ะหนาแฮกลายเป็นคนเฉยเลยหนาแฮ
ตายแล้วแปลกจริงๆเลยนะแฮ
แล้วรู้อะไรไหมหนาแฮ
ว่าไงนะ
ที่ตอนเป็นคนเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยหล่อหล่อหนาแฮ
โอ้ยจริงแล้วนะแฮ
ก็จริงสิหนาแฮ
อยากเห็นจังเลยนะแฮ
ที่ข้าเจ้าก็เลยต้องรีบจัดงานแต่งงานหนาแฮเพราะฉะนั้นไปนำตัวพ่อเจ้าบ่าวของหญิงมาเลยหนาแฮ
อุ้ย ได้เลยนะแฮรอแป๊บหนึ่งนะแฮ
แล้วหนาแฮ
นะแฮ
ช้าจริงเลย มาหรือยังหนาแฮ
แต่งตัวอยู่นะแฮ
ตายแล้วไปขอได้แค่สองชั่วโมงเองนะหนาแฮ
มาแล้วมาแล้วนะแฮ
เร็วหนาแฮ
มาแล้วนะ
ไม่แต่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้นะแฮ
ทางออกเมืองนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มีทางออกนะแฮไป
เป็นไปได้เหรอเมืองไม่มีทางออกทางเข้า
ไม่ได้ทางออก
อ้าว คุยกับใครได้บ้างเนี่ย บอกว่าไม่แต่งไม่แต่ง
หล่อจังเลยนะแฮ
เปิดอะไรหนาแฮ
ไม่แต่งได้ไหมกิ่งขจร
ไม่ได้
ก็ ไม่ต้องแต่งหรอกจัดงานก็ไม่ต้องจัดให้มันใหญ่โตจัดแค่ แต่งเงียบๆก็พอแล้ว
ทำไมจะต้องแต่งเงียบๆหนาแฮกินกระจายเนี่ยเชิญแขกมาทั้งเมืองเลยหนาแฮ
ทั้งเมืองเลยละนะแฮ
ทั้งเมืองเลยหนาแฮ
ติดแล้วเนี่ยเห็นไหม บอกว่าไม่แต่งไม่แต่งเดี๋ยว เอาประกาศซะยิ่งใหญ่เลย
แต่งงานได้ยังไงเนี่ย
พวกเดียวกันแท้
เหมือนคนจะมาแล้วนะแฮ
ไม่นางข้าหลวง
ว่าไงนะแฮ
ออกไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่หนาแฮ
ได้เลยนะแฮ มางานแต่งงานใช่ไหมนะแฮ
ไม่ใช่เลยสิ ถามได้ ลมไม่ดี
ดุจังเลยนะแฮ มางานแต่งงานใช่ไหมนะแฮ
ก็ใช่สิที่มางานบวชหรือไง
ดุจังเลยนะแฮ มางานแต่งงานใช่ไหมนะแฮ
ก็ใช่สิคิดว่ามางานศพเหรอ
ดุจังเลยนะแฮ แขกมากันเยอะแล้วนะแฮ
โอ้ดีเลยหนาแฮ
แขกมากันเยอะด้วย
บ่นอะไร
ถ้าเราจะหนาแห่
อ่ะ เมืองเดียวกันเหรอ
ติดแล้วเนี่ย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะนายแฮเจ้าบ่าวเนี่ยออกไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะแฮ
อะไรกิ่งขจร
ทำไมนะแฮ
มีประเพณีแบบนี้ด้วย
ประเพณีของเมืองขาก็เป็นอย่างนี้นะแฮ
ก็ แต่งเลยสิแขกมาแล้วก็แต่งเลยไม่ต้องให้พี่ออกไปต้อนรับหรอก
บอกว่าไม่ได้เลยนะแฮ
ไปก็ได้
ตัวเลยนะเฮ
จ้ะ เวรกรรมจริงๆเลยเรา แต่งงานเงียบๆก็ไม่ได้ จัดงานยิ่งใหญ่ประเป่าประกาศไปทั่วสิบสองปันนาเลยและถ้าหากว่า บรรดาเมียเมียฉันรู้ขึ้นมาเนี่ย ฉันตายแน่เลยเนี่ย แย่แย่
ที่เจอนะ
ต้องให้ออกมาต้อนรับอีก
ดีกันแน่
มีเรื่องตายถ้าเกิดเจอขึ้นมานี่ เอาชีวิตไม่รอดแน่เลยเรา เอ้าไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ ไม่เอานะไม่ลองนะรถเมล์ งอแงเหมือนแม่มันแหละ แม่ไม่พูดนะจ๊ะเราพี่ตรงนี้นะ ผ่านแล้วหนึ่งเจ้าเห็นไหมล่ะพูดไม่ทันขาดคำ กิ่งกระจอดนี่ หาเรื่องให้แท้ๆเลย
ผัวมึงเหรอเนี่ย
มีอีกไหมเนี่ย
เจ้าพี่นะเจ้าพี่
อ้าว
มาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บอะพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
พูดจริงๆนะ
ไม่เอาไม่พูดอะไรนะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ มาสองแล้วเนี่ย ออกแล้ว ต้องให้ออกมาด้วย อยู่ข้างในก็ดีอยู่แล้วเนี่ย แบบนี้มันลุ้นนะเนี่ย อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยไม่เอาไม่พูดนะ
พูดจริงนะ
จ้า
สัญญานะ
มีจะงอยด้วย
รีบมานะ
จ้ารอพี่ตรงนี้เลยนะ
ไปค่ะ
พี่รีบมาจ้ะ ครบแล้ว รอด
อ้าวไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับมาเธอปั๊บนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ ฟังอยู่เมื่อกี้
คนที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ แต่เป็นคนที่ห้าจ้ะ
คนที่ห้าเหรอ
ใช่ฉันได้กับเธอตอนที่เธอเป็นม้าจ้ะ
เจ้ามีความอดทนเนอะ คนที่ห้าเหรอ ใช่เหรอ
ช้าจังเลยแล้วนะเฮ
โอ้ อุ้ย ตกใจ
ตกใจอะไรนะเฮ
ก็หน้าลายแบบนี้แล้วยื่นหน้ามาตกใจหมดเลยมันยังไม่ชินไง
อ๋อจะสวยนะเฮห นั่งนะแฮ
ไม่อยากจะคิดเลย
ไม่ต้องพูดเยอะจ๋า
หน้า หน้าก็ลายขนาดนี้แล้ว แล้วไอ้นั่นจะลายขนาดไหนเนี่ย
ตายแล้ว อะไรลายนะแฮ
ข้างหลังเนี่ยจะลายหรือเปล่า
ไม่ลายนะแฮ
ท้องลายแน่
ชัวร์
นะ
จะบ้าเหรอ ไม่ลายฮัลโหล
ว่าไงหนาเฮ
อืม ไปนำสังทองมาที่ไหนแฮ
ได้เลยหนาเฮ
ทำไม ดูกลมๆเหมือนกันเลยคน
กินควายไปหมดเลยแฮ
กลมเยอะหน่อย ได้เข้าห้องน้ำบ้างไหม
สั่งทองมาไม่ได้หนาเฮ
ทำไมนะแฮ
สั่งทองตายแล้วหนาเฮ
ฟังนะหนาแฮ หอยสังอะนะแฮที่เขาไว้รดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะนะแฮ
ได้เลยหนาเฮ
จะแดกกูไหมเนี่ย
มันกินวันละกี่มื้ออีตัวเนี้ย
กินแล้วมันย่อยบ้างหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้มาแล้ว
โอ้โห
อืม
แหม ใช้กูจังเลยนะอีชิบหาย
พี่ไม่เกี่ยวนะ
เจ็บไหมน่ะ
อ่า
ไม่
เอาได้เจ็บสิ
อ้าว ก็มึงวิ่งไปขนาดนี้
ไม่ใช้เขาไม่เดินเองอ่ะ
มือ ขอมือหน่อยแฮ
ขอขอมือเหรอ
เจ้าพี่ เนี่ยเหรอเจ้าสาว หน้าลายไก่เขี่ย ขอให้ผัวเป็นไฟ ขอให้เมียเป็นน้ำมัน พอเรามาเจอกันขอให้ลุกพึบลุกพึบลุกพึบ
มีปิงด้วย
ปากดี
ลีลาอยู่ได้ ช้าเลยค่ะ
ไป
สวยตายเนี่ย
อืม
ใครกันหนาแฮ แหม ยิ้มหน้าละเลื่อนใช่นะทำไมเหรอ สูงละหงแบบนี้ไม่ชอบหรือไง หน้าก็ลายบอกให้ใช้สบู่สบู่ สบู่อะไรดูดีเหรอ ใช่ เชื่อ
สบู่ดีโด้
กลัวแพ้หนาแฮ
อ้าว
เอา ล่วงเลยเพียงไม่ต้องมาสนใจเราลดน้ำหนักเรา โอ้โหอีนี่ ใครเขาตัดชุดให้มึงล่ะ ไปนะครับ มา ตักแม่งหน้างานนั่นแหละน้ำตรงน้ำสั่งไม่ต้องมีที่รถมา คนคือคนจริงอย่างนี้มา คนจริงเป็นไง มาพวกเดียวกันป่ะวะ
เร็ว เฮ้อ หมันไส้ หน้าก็ลายอยากจะมีผัว
นี่ก็เหมือนกันแหมใกล้จะบวชแล้วตัวแค่นี้เมียเยอะใช่ไหม
ให้ทำไงได้เรา ก็ดวงมันพุ่งอ่ะ
ใส่
อะไรกันเนี่ยล่ะแฮะไปพาจอนจอนจอนเลยบอกให้หยุด
ไป
ไปไหน
ไปก่อนจ้ะ
มาเนี่ย อย่าให้ใช้กำลัง
โอ้ ประคองตัวเองให้ได้กันเถอะคุณ
มาพูดให้รู้เรื่องเลย
บอกมาที่ไหนแฮที่มายืนคอนปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยใครนะแฮ
อ๋อ อยากรู้เหรอกิ่งขจร
จ้ะ
ถ้าอยากรู้นะพี่จะบอกนะ ที่มายืนอยู่เนี่ย
ทำไม
ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย
เอาใครล่ะ
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
เปียว
ใช่
เปียว
ใช่จ้ะ
จะบอกอะไรให้รู้นะ ฉันเพชราเมียคนที่หนึ่งอย่าง
ฉันจะบอกให้รู้นะว่าฉันมีเมียคนที่สองมีลูกด้วยอย่าง
ส่วนฉันขวัญเรือนเมียคนที่สาม
เหรอ ไม่เก่งขจร ไม่เมียคนสุดท้าย
โอ๊ยอย่างนี้ก็ต้องไปมากกว่าใครสินะ
นี่นี่ก็มาเปรียบกันเลยสิ
นี่
ไม่ยอมไม่ยอม
เอาแขนด้วยไม่เอาหรอก
ไปเลย
อะไรอ่ะ
ดูพี่ท่านคนใช้
พวกเดียวกันนะ
จงเห็นใจเมียบ้าง ว่าเห็นฤทธิ์มันหรือยังนี่จำพวกอีนางแสนเปรี้ยว จำพวก
เกรงใจ
คางคกนี่จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก
อย่าไปว่าเขาเลย
มาร้องลาวิ่งแล
ใจเย็น นะ
ดูแล้วมันน่าหวาดเสียว ดูหรืออีพวกหมาวัด รุมกัด กันเกลียว เดี๋ยวพูดนะเรา
เข้าไม่ถึงเลย
คนโน้นก็จองคนนี้ก็จองแหมเป็นเจ้าของกันไปหมด
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เธอช่างฉลาด
เดี๋ยวขาด
พูดตัดบททำให้ฉันอดคงเกี่ยวไม่ยอมจะขอทำศึกชิงชู้เสียให้มันรู้กันเชียว
ไม่กลัวหรอกนะ
ไม่ได้
มีอีกคนนึง ไปกองตรงนู้น โปรดฟังเหตุผล เมียคนสุดท้าย
โอ้โหนี่เรียบร้อยสุดนั่งร้อง
ตัวเขาแค่นี้
ไม่ยืน
ร้องไม่ออกเลย เธอ
เข้าทางไหนได้
นะ วัน
หยุดเลย
ชัยพี่ คนไหนดี คนไหนไม่ดี
รู้ได้ไง
ขอร้องเจ้าพี่ อย่าเกี่ยว
ปวดหัวเลย
จะแก้ทหารสักหนึ่งกองพลมาช่วยกันปนเช้าเสียว ทำไม
ใจเย็นก่อน
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย แรงเยอะซะด้วย เจ้าพี่ท่านขวัญชัย ไม่ว่าใครๆก็แย่ง ทำไมทำไมฮะ เดี๋ยวน้องจะคิด ผ่าแล้ว
อุ้ย
แล้วตัดแบ่งกันคนละเสี้ยว
มากันเลยเหรอ
อีกท่อนที่หนึ่ง
โอ้
ท่อนหัว โหด ยกให้เป็นผัวเพชรลา อีท่อนขาตัดของเพื่อน
ทำไมทำไรน่ะ
ให้แม่ขวัญเรือนเอาไปเที่ยว
โอ้
ไม่ต่อ
เอ๊ะฉันตัดไปแล้วสองตอน ยังเหลืออีท่อนข้างแขน
โอ้
ยกให้เพียงใจเอาไปเป็นแฟนเก็บไว้ อย่างเดียว ตั้งแต่เอวจนถึงหัวเข่าจุดนี้กูเอาคนเดียว น่าเกลียดอะไรเนี่ย ชอบอ่ะ
ไม่รู้จักพอ
ชอบทำไมอ่ะ
รู้จักพอใส่ไหม
ทำไม อะไรอะไรนะบอกให้ไว้ใจฉัน
ก็ดึง คนนี้ก็ดึง ตัวพี่น้อยนิดหนึ่ง พี่ คนโน้นก็ดึง คนนี้ก็เหนียว พี่อยากจะปลูกห้องแถว ที่มันเป็นแนวยาวๆที่เมียสาวไม่แยกกันอยู่ จะได้ ไม่คู่ขับเที่ยว สิ่งขจรและอยู่ ทุ่งซ้าย ขวัญเรือนแม่ย้ายห้องขวา ห้องที่สองน้องลงมา แม่เพชรชนะ อยู่เดียว ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์ พี่จะไม่คิดไปไหน จะอยู่กับน้องเพียงใจ พี่จะไม่คิดไปเที่ยว คนนี้ก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมีย
ไปอ่ะ
คนนี้ก็เมีย พี่เลีย
แต่พี่
ฮะ
ไหวไหมนะแฮ
ไหวจ้ะ ตกใจอะยังไม่บวชเลยเมีย เมียเป็นฝูงเลย
คนหาแฮ
หลายคน
เมียเป็น
คนหาแฮ
ดีขึ้นแล้ว คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมียพี่จะเฉลี่ ยกกันไปนอน เธอคืนไหน เวรใครก่อนต้องดู กันตอนไฟเขียว สำหรับแม่กลิ่นขจร ที่คงจะนอนด้วยไม่ได้ หนุ่มๆแถวนี้สนใจ สอนรามจะให้ มาเอี่ยว เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาก่อน
โอ้โห
โอ้โห
เลหลังมากเลยนะเนี่ย
เรียกมาเยอะ
มาหมดเลย
เออให้เขากลับบ้านดีๆเถอะ
ขับมอไซค์อยู่
ครับมาให้หมดเลยแต่สิบคนนั่นแหละ
ยามเดียวก็เรียกมาด้วยก็ได้มั้ง
เอาเชิญหนุ่มๆเข้า มาปน เอาสิบคน บาทเดียว
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้ เอาไว้